คงต้องบอกว่าในเมื่อคนเจรจายังไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งดีลมานูเอลอูกาเต้เนี่ยยังไม่จบสักทีแต่เด็กผีก็รอกันอย่างใจจดใจจ่อเพราะเชื่อเหลือเกินว่าสรุปสุดท้ายแล้วได้เป็นนักเตะแมนยูแน่ๆสงสัยรอให้สกอตแม็กโทมิเนย้ายไปนาโปลีก่อนเพราะฉะนั้นดีลนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ารอแค่เปิดตัวเท่านั้นส่วนดีลอื่นๆก็ติดตามกันต่อไปแต่คลิปในวันนี้ไปดูดีลขาออกอีกหนึ่งดีลที่โละนักเตะเก่าๆออกไปได้อีกหนึ่งคนรวมไปถึงความคิดเห็นของอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมที่พูดถึงเอริกเทนฮากว่าถ้าผลงานยังไม่ดีต่อไปสงสัยรุสฟานิสรอยจะขึ้นมาเสียบเก้าอี้แทนหรือเปล่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปแต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนก่อนนะครับพอแมนยูมีบุคลากรที่มีประสบการณ์มาทำงานให้มันก็ดีแบบนี้แหละเด็กผีเพราะว่าล่าสุดทีมงานหลังบ้านชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยก็เคลียร์นักเตะที่ไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมออกไปได้อีกหนึ่งคนหลังมีรายงานจากเดอะแอตแลนติกยืนยันว่าเบอร์ลี่ได้บรรลุข้อตกลงกับแมนยูแล้วเรียบร้อยในการคว้าตัวฮันนิบาลเมสบี้ไปเสริมทีมโดยในตอนแรกเหมือนจะเป็นการยืมตัวบวกกับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดแต่ว่าทัพปีศาจแดงเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาโดยทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมารายงานว่าแมนยูเป็นฝั่งขอเปลี่ยนเงื่อนไขในนาทีสุดท้ายเองเนื่องจากพวกเขาจะได้รับค่าตัวของนักเตะเร็วขึ้นและในสัญญายังมีข้อตกลงแบ่งเปอร์เซ็นต์ขายต่อรวมอยู่ด้วยและด้วยความที่ฮันนิบาลย้ายมาในช่วงที่เป็นนักเตะเยาวชนดังนั้นดีลนี้จะคิดเป็นการย้ายทีมแบบนักเตะอะคาเดมี่สามารถลงบัญชีรายรับได้แบบเต็มจำนวนโอ้โหสุดยอดฮันนิบาลเมสบี้เนี่ยเราก็หวังนะว่าน้องจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักหรือว่าเป็นกำลังเสริมเป็น backup ให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนยูได้แต่ทุกครั้งที่น้องได้โอกาสลงสนามเนี่ยมันก็ดูจะแบบ อายุก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่วิธีการเล่นเนี่ยยังไม่พัฒนาไปไหนเลยโชงฉากโชงชางตลอดดุดันก็จริงแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์กับทีมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นขายขาดไปไปเจริญเติบโตกับทีมอื่นน่าจะดีกว่าเนาะเด็กผีคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาส่วนผลงานของแมนยูในช่วงเปิดฤดูกาลที่สร้างรอยยิ้มและสร้างคอนเทนต์ไปแล้วด้วยการแพ้ตั้งแต่นัดที่สองของซีซั่นเนี่ยก็เลยทำให้เรเน่มิลเลนสตีนอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของแมนยูเชื่อว่ารุสฟานนิสเตลรอยมีโอกาสที่จะได้ก้าวขึ้นมานั่งเก้าอี้นายใหญ่ของทัพปีศาจแดงถ้าหากเอริกเทนฮากยังทำผลงานไม่ดีจนโดนปลดออกจากตำแหน่ง อันเนี้ยมีโอกาสนะ ถ้าเกิดนัดที่สามแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหเก้าอี้ร้อนทันที โดยมิลเลนสตีนบอกว่าผมไม่คิดว่าเทนฮากจะกังวลเรื่องที่ฟานนิสเตลรอยจะเข้ามาแทนที่เขา เขาแค่ต้องโฟกัสไปที่งานของเขาเท่านั้น แต่ใครจะไปรู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง ถ้ายูไนเต็ดผลงานย่ำแย่ในช่วงต้นซีซั่นและผลการแข่งขันไม่เข้าทางพวกเขาเซอร์จิมแรดคลิฟอาจจะพิจารณาฟานนิสเตลรอยก็ได้ แต่ตอนนี้พวกเขาเชื่อว่าเทนฮากเป็นคนที่เหมาะสม และเราต้องรอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับยูไนเต็ด เพราะเทนฮากดึงทีมงานที่ไว้ใจได้เข้ามา และมีอีกหลายคนที่ต้องจากไป เออ ก็เห็นด้วยนะ คือได้เสริมนักเตะมาแบบที่ตัวเองต้องการแล้ว ทีมงานก็ประเมินให้แล้วว่ามันดี เข้ามาเพียบเลย สามสี่ คน เหลืออูกาเต้อีกคนที่จะที่กำลังจะเข้ามารวมไปถึงฤดูกาลก่อนก็ได้อังเดโอนาน่า พวกลิซันโดมาติเนสเข้ามาเสริมด้วย เพราะฉะนั้นในฤดูกาลนี้เอริกเทนฮากยังไงซะผลงานในสนามต้องดีขึ้นกว่า สอง ปีแรกให้ได้แบบชัดเจน และต้องมีความสม่ำเสมอด้วยนะ เพราะว่าถ้ายังเล่นกันได้แค่นี้ คือ คือมันก็มีข้อดีมันมีจุดดีแหละ เราเห็นเห็นกันอยู่ว่าเออแก้เพสซิ่งได้ดีขึ้น ลำเลียงบอลขึ้นหน้าไปได้ดีขึ้น แต่หลังจากนั้นน่ะจะทำอะไรกันดูงงๆไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าแก้จงตรงจุดนี้ได้ หลังจากนี้อนาคตของเอริกเทนฮากมันอาจจะมั่นคงก็ได้ ไม่มีใครรู้ แต่เชื่อเถอะนัดที่สามเจอลิเวอร์พูล มึงอย่าแพ้แค่นั้นพอนะ ถ้าแพ้เนี่ยเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของมึง เรื่องใหญ่ของเด็กผีเนี่ยโดนล้อกันยับอีก และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้นะเด็กผี ก็ช่วงท้ายตลาดนี่แมนยูระบายนักเตะออกได้หลายคนเลยทีเดียวนะ ล่าสุดก็คือฮันนิบาลเบสบี้ก็หวังว่าน้องจะสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้ตัวเองเป็นตัวหลักของเบิร์นลี่ได้แล้วกัน ถ้ายังไปอยู่เบิร์นลี่และเป็นตัวหลักไม่ได้ อนาคตนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องย้ายไปทีมไหนอีกนะ ส่วนเอริกเทนฮากก็อย่างที่บอกแหละ มันมีข้อดี มันมีจุดที่เริ่มดีขึ้น แต่มันต้องดีทั้งหมด ถ้าดีแค่จุดเดียวแล้วที่เหลือไม่ดีเนี่ย โอ้โห เก้าอี้ร้อนอีกรอบแน่ๆ เด็กผีคิดเห็นยังไงกับข่าวในวันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้น แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ